สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตาม เรื่องราวความฝันของแม่ตะค่ะ เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ที่ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ฝันดีค่ะ บ่ได้พ้อกันเป็นสิบกว่าปีค่ะ ฝันว่าแม่เสี่ยวมายาม เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปเบิ่งไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของเมตะค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะเมตะค่
ค่ะ สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเมตะค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางลงมาติดตามเรื่องราวของเมตะเนาะค่ะว่าเมตะนี่เพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังความฝันของเมตะพร้อมๆกันเนาะค่ะเมตะนี่ฝันจังใดคะ
ฝันว่าแม่เสี่ยวนะแม่ตึนเพิ่นมาหา มาหาบัดนี้เพิ่นว่ามึงอยู่ไสล่ะเตี้ยมาอยู่พี่ล่ะอยู่บ้านขามพี่ล่ะโอ้ยกูละคิดฮอดมึงเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
กูนำหามึงจนว่ากูกำลังเห็นนี่เพิ่นว่ามาฮอดเพิ่นก็กอดไสล่ะแม่มึงเพิ่นว่าพุ่นล่ะอีแม่อยู่ในเรือนพู้น
อืม อืม
เออเออไสแม่มึงเอิ้นออกมาแหน่เพิ่นว่าก็เอิ้นอีแม่ออกมาก็กอดกันบัดนี้สามคน
ค่ะเพิ่นคิดฮอดกันเนาะ
เออ คิดฮอดแรง
อืม
ได้กอดกัน
ได้กอดกันแล้ว
อ๋
อืม
อืม
อ
บาดนี้เมตะว่าจังใดบาดนี้เพิ่นกอดกันแล้ว
กอดกันก็กอดซื่อๆนี่ติเออกอดไว้
อ๋อเพิ่นก็ได้คุยกัน
เออก็นั่งคุยกัน
อืม เพิ่นก็นั่งคุยกันเพิ่นบ่ได้พ้อกันเฮิงเนาะ
เออ เพิ่นก็เออเพิ่นก็พากันเคี้ยวหมาก
อ๋อ
อือฮึ
เพิ่นบ่ได้พ้อกันเฮิงเพิ่นมาเพิ่นก็ได้มาคุยมาเจรจาถามข่าวเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะบัดนี้แม่แม่ตึนนั่นเพิ่นเป็นเป็นคนทางใดเพิ่นคือได้คิดฮอดกัน
เพิ่นเป็นคนบ้านยางใหญ่จ้ะ
โอ้เพิ่นเป็นคนทางบ้านยางใหญ่เนาะ
บ้านยางใหญ่บัดเพิ่นเพิ่นเป็นเสี่ยวรักเสี่ยวแพงกับแม่แต่ใดแต่ไรเสี่ยวติดเสี่ยวต่อกับพ่อลีกับแม่สอนนะ
อืม ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็อั่นมาพ้อกันเพิ่นก็เลยได้กอดกันเพิ่นคิดฮอดกัน
แม่น
อืมเพิ่นเพิ่นมากับไผเพิ่นเพิ่นมายามเพิ่นมากับไผ
เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่น
แม่น
อ๋อ
ได้คิดฮอดเพิ่นบ่ คือจั่งได้ฝันเห็น
คิดฮอดอยู่
โอ
เพราะว่ามื้อนั้นเห็นอันเขียดเขียดตะปาดมันเต้นนี่มันเต้นอยู่นี่ล่ะโอ๊ยอยากให้แม่ตึนอยู่ใกล้ๆเด้สิจับไปให้ลาวเพราะว่ารู้ว่าเลาปิ้ง
้ โอ
อืมเขียด
เลากิน
ค่ะ
เขียดขายาวๆน่ะบ่
เขียดตะ
แม่น
ค่ะ
เขียดตะปาดขายาว
นั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันยามยามมื้อแลงมาก็ฝันเห็นลาว
อืม
มื้อคืนมาก็ฝันเห็นลาว
ยามกลางวันนั่นได้เว้าเอ่ยถึงอยู่โอ
เอ่ยถึง
้
บางบางบางคนเพิ่นก็เอิ้นเขียดสะอาดเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แม่น
ที่จับที่น้ำ
เขียดสะอาด
ต้นกล้วย
เขียดสะอาด
ค่ะ
ค่ะ เขียดสะอาด
ค่ะ
บางคนก็เอิ้นเขียดตะปาด
ค่ะ
เพราะว่าเคยจับไปให้ลาวแต่กี้
อื
เพิ่นมักเนาะ
มก็เลยคิดพ้อเพิ่น
เพิ่นมัก แม่น
อ๋อค่ะ
บ้านนี้เพิ่นมากับไผ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
แม่นมาฮอดเบิ่โอ้มึงอยู่พี้ตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
ก็ได้ถามไถ่เพิ่น
มึงมาอยู่พี้บ่เออข้อยก็อยู่บ้านขามพี้ล่ะแม่เจ้ามาหยังอะแม่กูคิดฮอดมึงนี่แหล้วกูมาเล่นกูอยากมาเล่นนำมึงกับนำแม่มึงเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
มาฮอดเพิ่นก็กอด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่เห็นกันประมาณจักปี
ฮ้วยบ่เห็นกันบ่บ่แม่นสิสิบกว่าปีแล้วบ่พอแต่มาอยู่บ้านขามบ่เห็นลาวจักเทื่อเดะ
ค่ะ
สิบกว่าปีเนาะ
มันก็ ตั้งแต่บักตาได้ขวบหนึ่งบักตาก็ได้สิบเจ็ดปีแล้วเดี๋ยวนี้
อื
อืม
สิบกว่าปีเนาะ
ม สิบกว่าปี
อือ
บัดมาเห็นกัน
เนาะ
บ่า
จน จนเฒ่าวะ
แม่น
อืม ค่ะ
ก็บ่เห็นจักเทื่อ
แม่น
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่บ้านคือเก่า
เพิ่นก็อยู่บ้านคือเก่าเพิ่นน่ะอยู่บ้านอันยางใหญ่เจ้าไปอยู่ไสล่ะแม่ข้อยคือบ่เห็นเจ้าจักเทื่อกูก็อยู่ยางใหญ่นั่นล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นบ่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะ แม่ตะเนาะ โอ
แม่น้
ค่ะ บาดนี้เพิ่นอายุเท่าใดแม่ตะ
อันประมาณแปดสิบนี่ล่ะสิพร้อมแม่นั่นล่ะคือ
โอ
อืม
พร้อมแม่อ้ยู่เรือนนั่นล่ะ
ค่ะ ในความฝันนั้นได้กอดกัน สาม คน
แม่น
อื
เพิ่นมาที่แรกเพิ่นกอดข้อยก่อนเพิ่นกอดไว้บาดนี้ไสล่ะแม่มึงอีแม่ก็อยู่ในพู้นล่ะอีแม่อั่นออกมาก็พากันกอดกันสามคน
ม
อ๋
ว่า
กอดกันสามคน
อกอดกันสาม
อือ
แต่ว่าผู้เฒ่าแม่แม่แม่ของแม่จ๊ะนี่ก็เฒ่าแล้วแม่นบ่ค่ะ
คน
เฒ่าแล้ว
เพราะว่าเพิ่นเป็นหมู่กันเนาะ
ค่ะ
แม่นแปดสิบส่ำกัน
ค่ะ
ผู้เฒ่าสองคนกอดกัน
ค่ะ
ก็เป็นกอดสามกับแม่ตะ
สามสามกับลูก
ค่ะ
อืม
อืม
ซ้ำว่าแม่ลูกกอดกันเนาะ
ค่ะ
แม่สองลูกหนึ่ง
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
หรือจะเป็น เก้าเก้าสาม ก็เป็นไปได้
ค่ะ
บ่แน่เนาะ
เก้าสามเก้า ก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้เฒ่า สอง คนกอดกันเนาะแม่ตะเนาะ
ค่ะ ๆ
แม่น
ผู้เฒ่าสองคน
แต่ว่าอายุของเพิ่นนั่น แปดสิบ ปี
แม่น
เนาะ อืมค่ะ
อืม ค่ะ เพิ่นเป็นเสี่ยวกัน
แม่กอดลูกเนาะ
ค่ะ แม่กอดลูก แสดงว่าอาจจะเป็นเลขสูง แล้วก็มาเลขต่ำก็ได้เนาะ แม่ตะเนาะเพราะว่าแม่
อาจสิแม่น
เป็นแม่กอดลูก แล้วก็เสี่ยวกอดกัน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เอฟ ซี เนาะ สิแปลสิตีแนวใดก็อย่าลืมแบ่งปันใต้คลิปเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าแม่ตะนี่เพิ่นให้ตัวเลขมานี่ เป็นอายุของแม่เสี่ยวล่ะเนาะ
เป็นอายุของแม่เสี่ยว
แม่ตะเนาะ
ค่ะ
อืม แปดสิบปีเนาะค่ะเนาะ
แปดสิบปี
หรือว่า ว่ากอดกันว่านามผู้เฒ่าเป็นเก้านี่ เอาเก้าใส่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เก้าแปดศูนย์ ก็ได้เนาะ แม่ตะเนาะ
แม่น
ก็แล้วแต่
เก้าแปดศูนย์
ลูกผู้หนึ่งหรือว่าสิว่าเก้าก็เก้าหนึ่งก็เป็นไรก็คอมเมนต์ก็เข้า
เอฟ ซีทางบ้าน
ใกล้ชิดเนาะค่ะเนาะ
มาใต้คลิปเนี่ยค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันแปลได้หลายอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าคิดฮอดทั้งหมดซุคน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่
ก็เป็นลูกผู้หนึ่ง
ๆ นั่น ที่แรกนั่น แม่ตึ๋นเพิ่นมานี่ได้กอดแม่ตะก่อน
แม่น
ค่ะ
แม่น
บาดนี้พอกอดแม่ตะเสร็จแล้วก็กอด แม่ของแม่ตะกอด
เสี่ยว
แม่น
แม่นกอดเสี่ยว
เสี่ยวเพิ่น
แม่นกอดทั้งสามคนเลย
เพิ่น
บ้านนี้จัง
กอดทั้งสาม
กอดกันทั้งสามคนเลย
มาร่วมกันกอ
รวมกันเป็น
กอดร่วมเลยบัดนี้
กอดรวมเลย
เป็นสาม คนอืม
เออ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปริศนาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
จังไดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เป็น เก้าเก้าหนึ่ง ก็ได้ หรือว่า เก้าเก้าสาม ก็ได้เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
เพราะว่า แต่ว่าแม่ตะนี่เพิ่นก็บ่จักสิตีสิแปลคือกันเนาะ
บ่ บ่รู้ตีบ่รู้แปล
ก็เลยให้เลขอายุนี่ล่ะมาเนาะ เพราะว่าคนที่จากกันไปหากินหาอยากเนาะ
แม่น
บ่ได้พ้อกันก็สิบ
แม่น
กว่าปี อยู่ดีดีก็มาฝันเห็นจั่งซี้ก็
แม่น
ค่ะ
บ่แน่เนาะ
ค่ะ
อาจสิมาเป็นให้นิมิตที่ดีเนาะ ให้โชคให้ลาภก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
จังไดก็ขอย้ำอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ตะมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะ ก็มีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮามารับชมรับฟังเนาะแม่ตะเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
สรุปตัวเลขข
ะ
ะ
องเมตะเนาะค่ะ ตัวเลขของเมตะเพิ่นตีเป็นแปดศูนย์เก้าเก้าสามค่ะ เพิ่นฝันเห็นแม่เสี่ยวมายามเนาะค่ะ อายุของเพิ่นกะแปดสิบปีค่ะ เก้าเก้าสาม เพิ่นฝันว่ากอดกันผู้เฒ่าสองคนค่ะ กอดกันสามกับลูกค่ะ เพิ่นก็ได้แปลเป็นเก้าเก้าสามค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นสี่สี่ห้าค่ะ อายุของเพิ่นห้าสิบสองปีเนาะค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของเนตะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ